แหม ไม่ได้เล่นมานาน ใช่ หลังจากเจอโปร เหมือนว่าเขาจะลบโปรทิ้งออกไปเยอะเลยอะ ผมก็เลยอู้กระตุก เกมเหมือนมันจะอัพกราฟิกใหม่ด้วยไง ไม่รู้คอมผมแม่งไหวหรือเปล่า นี่แหละคือปัญหา บุมบัมบุมบัม ยิงเขาหน่อย ยิงเขาหน่อย เออ นั่นแหละ ศัตรูศัตรู โอ้โห แม่งลงมากระตายกระตุกด้วย ไป ลุยลุยลุย อุ้ย มึงเอ้ย โอ้ย สาย สายไม้มันชอบบัง นู่นนี่นั่นโน่น รถ รถแตกหรือยังไง ยังอยู่ ออกเลย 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 โอ้โห ออกมาก็แตกเลย แย่เลย แย่เลย เกิดมาไม่ทันไปไหนเลย เอาลงรถตายเลย เฮ้ย ไม่ได้ขับเครื่องบินนานงง <laughs> ไม่มีศัตรู โอเค โดนสอย ใกล้จะตกอะ ไม่ได้ขับนานงงแป๊บ โอเค เปิดแมป เครื่องบินยังอยู่ไหม ลงพิกัดตรงไหนดีเพื่อน พิกัด พิกัด ขอพิกัดหน่อย ค่อยๆเบาเครื่อง แล้วก็ปุ๊บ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  โดนบ้างไหม โดน โดนอยู่ รถ โอ้โห รถมันแข็งขนาดนั้นเลย ไม่เข้าเลย สายพานโดนอยู่นะ ก็ได้อยู่แหละ โอเค นิ้วมือพอจำได้ว่าปุ่มไหนคืออะไร ทั้งที่ตัวคนเล่นจำไม่ได้ โห แล้วดูปีกเราเด็โดนสอยจนโลโลลน กูกดปุ่มผิดจัง <laughs> ปุ่ม ปุ่ม F กับปุ่มสลับ ไอ้เมื่อกี้มันอยู่ใกล้กัน กลัวมันโดน การที่เราจะเซตปุ่มไปปุ่มอื่นมันก็ไม่มีปุ่มอ่ะ มันใช้ทุกปุ่มอ่ะ เออ เติมกระสุนหน่อย ถ้าเครื่องบินมันบินยก ยกตัวไม่ขึ้นอ่ะ มันจะไม่สามารถเติมกระสุนได้แล้วนะเว้ย มันจะขับเลยไปเลย มันไม่มีคนชี้พิกัดแน่นอนอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าไม่ต้อง โอ้ย เราเพิ่งเข้าเล่น โอ้โห เพื่อนเรายิงไปสอง ยิงใส่เราสองคนเนี่ยนะ นายโกรธแค้นอะไรแล้วหรือเปล่า เพื่อนอยู่แถวนี้ไงเหรอ ได้เลยสิเพื่อน ปาระเบิด ทิ้งระเบิด บุมบัมบุมบัม โอ้โห สะ สะกิดเห็นนะ โอ้โดนละ โดนละ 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 เอาละ วินเราเสียศูนย์ละ ขับยากเลยทีนี้ เรียบร้อย กระโดดร่ม บ๊ายบาย เครื่องบินขับไล่ด้วย บินโคตรเร็วเลย อ่า สวยจังเลยนะ คนข้างล่างอยู่ไหน โอเค เพื่อนอยู่ตรงนู้นกันหมดละ อยู่ฟากกันโน้น ป้ายเตือนว่ามีระเบิด แน่นอน เราก็จะวางเองนั่นแหละ <laughs> ระเบิดนี่มันปรับใหม่แล้ว มันโดนทั้งพวกเรา โดนเพื่อน โดนทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ใช่ โดนหมด อุ๊ย เมาส์แม่งหันไม่ได้ ติด เมาส์ติด เมาส์ติดอะเขาเรียกแหละ ขอบ ขอบเคสอะ เออ ผมเคยถ่ายดูอย่างว่าที่ตั้งเมาส์ผมกับจอคอมกับไอ กับไอเคสอะ มันมีแค่พื้นที่แค่แผ่นรองเมาส์วางอะ แล้วคือแบบการที่เราจะเลื่อนไปอะ มันเลื่อนไปไม่ได้หมดเว้ย เมื่อกี้ผมจะหันไปยิงแม่งสุดแค่นั้นเห็นนะ ผมยิงแล้วหันไปสุดแค่นั้นอะ มันไปมากกว่านั้นไม่ได้อะ มันติดเคส ผมพยายามจะหา หาแบบโต๊ะมาตั้งใหม่อะ แต่คือมัน มันไม่มีอะ อุ๊ย ชิบแม่ง มันเอาปืนไฟอ่ะ โอ้ my โอ้โห เว้ยเนอะ ถามจริง โอ้โห มันเข้ามายิงถึงที่นี่ว่า ก็ว่าทำไม โดนเอา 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 ระเบิดเสร็จยัง อยู่ไหนวะ อยู่นี่ โอเค โอ้ มันเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดมาทิ้งถล่ม ไม่ได้เกิดอะไรกับใครเขาเลย ฆ่าไปสามตัวฆ่าไปตอนไหนเหรอ อุ้ย ปืนคก โอ้โห ปืนกล ตายรัวๆ ไม่ได้เล่นนานแล้วอย่างเงี้ย ฝีมือมันตก เน็ตก็ไม่ดี คอมก็กระจอก วอตแม่นเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ที่เดิม นึกว่าตายแล้วเห็นเพื่อนมันอยู่แบบแนวนี้ไง และศัตรูมันอยู่ตรงนี้ โอ้ ข้อเสียของเกมนี้เราไม่สามารถซูมแผนที่เวลาเราจะเลือกจุดจุดเกิดได้ นั่นคือข้อเสียอันยิ่งใหญ่ เรียบร้อย จบเกม ยิงเพื่อนเลย <laughs> ขึ้นมาปิมหนึ่ง ผมมาเล่นตอนช่วงที่มันแบบ อ่า ไม่กี่นาทีอะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมก็คือมิดได้ปืนสั้น แล้วก็ปืนกลสั้น ใช่ ซึ่งกว่าจะได้คือมันยาก ไม่เคยได้เลย ส่วนใหญ่มันจะแบบเน้นคนที่เติมมากกว่า มีการอัปเดตนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย ซึ่งมาดูผิดแปลกไปโดยเฉพาะไอ้แท่งปูนที่เป็นแบบแนวกั้นรถถัง อะไรพวกนั้นอะ มันก็จะดูยืดขึ้นทั้งที่ของจริงไม่มี ของจริงมันก็จะเป็นแบบเหมือนเกมเวอร์ชั่นที่มันอัพมาเมื่อไม่นานมาเนี้ย พอมันทำมาเพื่อเซตเอาไว้เล่นขำๆ มันก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอม ด่านยื้อแย่งรถไฟนะครับ ผมบอกเลยเยอรมันชนะ ฝ่ายศัตรูชนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนเซตมาไว้อย่างนั้นแหละ เออ โอ้ย เดี๋ยวนี้มันทำป่าใหม่ว่ะ เมื่อก่อนไม่ใช่หน้าตาแบบนี้อะ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่แบบแคบๆตอนนี้แม่งโคตรกว้างเลย อุ้ยเชี่ยแนวศัตรูปะเนี่ย โอ้โห เอาเปลี่ยน บึ้ม อุ้ยแม่งยังจะไม่แก้ตรงนี้เหรอวะ ยิงติดขอบกระจกอะ่ะมันยังไม่แก้เลยอะแก้ทุกอย่างอยู่เว้นไอ้ติดยิงขอบติดกระจกเนี่ยนะถามจริง แล้วปืนยาวมันหายต่อมไปไหนหมดเนี่ยจะเอาเนี่ย เข้าหัวไปเลย ได้ยินเสียงเดินต้อแตะต้อแตะอยู่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอ๊ะเขาไปยิงกันตรงนู้นแล้วนะเราต้องเปลี่ยนจุดเกิดละ แถวนี้มีคนเกิดเลยเหรอ ถามจริง ใช่เอ๋ ใช่เอ๋ โอ้โหเขาไปตรงนู้นกันหมดแล้วอะเออแต่เราต้องกลับไปที่เก่าใช่เช่นกันยอมตาย เป็นต้นอะ แค่โดนระเบิดตัวเอง ลงไปก็ไม่ได้ สูงอะ เจ็บ เฮ้ยไม่เจ็บว่ะ โอ้กระตุก ป่าอาถรรพ์ ลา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 เขายิงกันตรงไหนหรอเขาไปไหนกันแล้วเนี่ยปาทิ้งปาขว้างไปก่อนรถศัตรูจริงๆเราขับรถไปก็ได้นะไม่น่าไปปาทิ้งปาขว้างเลยปืนสั้นก็ไม่มีด้วยไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้มีแค่มีดกับปืนกลโคตรแย่เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงรถถังเพื่อนไปเกิดแนวหลังเหมือนเราเลยรถศัตรูโอ้ไม่ได้ยิงอะไรกับใครเขาเลยไกลเกินเฮ้ยมีคนโดนระเบิดเราอะปีนโง่ๆขึ้นมาดิเอานึกว่าศพจะได้เอาปืนเครื่องบินเจ็ตอะโกงเร็วแม่นและอื่นๆบลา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 ถือปืนโอ้โหเขาถือปืน M เอ็ม จี สี่ สี่สอง สี่เก้าไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ <laughs> ยิงไรอะ โอ๊ย โอ้โห มาจากข้างหลัง ขอสร้างจุดเกิดบ้างเถอะ please รถเราแตกแหกไปแล้วนี่ หรือว่ามันอยู่ไกลไปมันก็เลยเอาไม่ถึง เกมมันดู smooth ขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ ผมพูดเลย เมื่อก่อนมันออกแนวกระตุกกระตุกอะ ตอนนี้แบบต่อให้เราคอมแบบเรากะโหลกกะลามะพร้าวเงาะ สังเคราะห์แก้ว ต่อให้เราคอมเรากากแต่มันก็ลื่น เออ พอระยะทางยาวดูแถบข้างบนเลยกว่ารถไฟมันจะเคลื่อนมา คือว่าโคตรนานเลย เฮ้ย จุดเกิดแตก เพิ่งจะสร้าง ถอยร่นอ่ะ โอ้โอ้กระตุก จุดเกิดถอย ไอ้จุดมันยึดจุดมาถึงตรงนี้แล้ว ยิงจากที่ไกลๆ ที่ไหนก็ไม่รู้ เราฆ่าไปห้าแล้วเหรอ อ๋อ มันโดนระเบิดไปตัวนึง แล้วก็โดน เรายิงตายไปตัวมั้ง แล้วขึ้นห้า อืม โอเค ห้าก็ห้า โอ้โห อยู่กระจุกมาราธอน อยู่กันเต็มไปหมดเลย มันต้องโดนสักนัดละ ผมคิดว่างั้น โดน โทษทีนะ จุด จุดไอ้นั่นอยู่ไหน <laughs> จุด จุดลงกระสุนอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ อ๋อ มันโดนปืนใหญ่ รถ รถไฟด้วย แล้วก็น่าจะโดนแบบพวกทหารที่มันแบบ โอ้โห จากห้าขึ้นมาสิบเอ็ด น่าจะโดนพวกทหารที่อยู่ประกบข้างปืนใหญ่อะ เออ แต่ว่าปืนใหญ่ติดรถถังมันไม่พังง่ายๆไง เลี้ยวกลับ โอเค มีเพื่อนเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดไปใส่รถยัดรถถังแหละ ป้อมปืนมีปัญหา เพื่อนเราขับเครื่องบินธรรมดาแต่ศัตรูขับเจ็ตเนี่ยนะ ถามจริง อยู่ตรงไหนวะศัตรูแม่งมาร์กไม่ได้ด้วย ว่าวพิกัดบ่ได้ โอ้โห โอ้โห โดนสะกิดว่ะ เราแบบเสียหลักตอน ตอนโดน เอิ่ม นั่นแหละ เรียบร้อย ปีกตบหัว ตัวแตก โอ้ย ใครเขายิงอะไรนักหนา ขอขึ้นไปข้างบนหน่อย ข้างบน อยู่ไหน มีทางขึ้นไหม นาย นายจะขวางรถไฟเป็น จี ที เอ ไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวหล่นหล่นหล่นเฮ้อ เฮ้อ ได้อยู่ พอได้อยู่ อ่า ในเพื่อน เพื่อน โทษที sorry สโนสอู เพื่อนมาเกิดตรงจุดเราละ โอ๊ย โอ้โห ประกบด้านข้างเลยด้วย ถ้าเราอยู่ใกล้แนวสุดอะ มาเพื่อนมันจะเกิดตรงนั้นแหละ เออ โอ้โห บั๊กนี่ก็ยังไม่แก้ เกลียดจัง ใครๆก็เกลียดเนี่ย มันมองไม่เห็น เราต้องใช้ เราต้องใช้แบบแผนที่ซ้ายล่างเราในการดูนั่นแหละ เรียบร้อย ติดเลยวะเนี่ย โอ้โห ถามจริง แล้วมันก็ปรับมุมมองอื่นไม่ได้ด้วยไง มันก็ได้แค่มุมมองนี้แล้วมันมองไม่เห็น เรียบร้อย มองอะไรไม่เห็น ใครมันจะไปมองให้เห็นวะ บั๊กนี้ไม่เคยแก้ ไม่เคยคิดแก้ ใครๆก็แจ้งไปแต่ไม่แก้ กูไม่แก้ ก็เป็นอันรู้ว่า นั่นแหละ อืม เอา เอาสร้างไม่ได้เฉย สร้างไม่ได้อีกแล้ว โอ้แม่งเอ้ย จุดมันเลื่อน แนวมันแนวมันเลื่อนอ่ะ มันก็เลยสร้างไม่ได้ เอาอีกแล้ว ถามจริง กวนตีนมะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย โดนสอยจากที่ไหนก็ไม่รู้ คือมันเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วคือแบบมันสร้างไม่ได้อ่ะ มันก็คือมีแค่รถจุดเกิดอย่างเดียวที่ เห็นนะ ไม่มีใครสร้างได้เลย คือมัน มันเลื่อน พอเราจะสร้างเสร็จแล้ว มันก็เลื่อนอีกแล้ว พอเราจะสร้างเสร็จเลื่อนอีกแล้ว ฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ นายกำลังจะสร้างจุดเกิดใช่ไหมล่ะพวก ใช่ จะให้กล่องนายนะ มีกล่อง supply เดี๋ยวนี้เขามีการทิ้ง airdrop แบบพวกกล่องกระสุนด้วยนะ ยิงกดไปงั้นน่ะ น่าจะมีปืนกลตรงนี้ด้วยแม่งไม่มี เฮ้ย โดนอยู่ โดนใครไม่รู้แต่โดนละ หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว รอหมอก่อน อุ้ย โดน อย่างน้อยเราได้ฮิวคนหนึ่ง ใช่ โอ้โห อะไรไม่รู้ยิงโดนอีกแล้วครับท่าน ตลอดกาลและตลอดไป ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกเจ็ตนี่แหละมั้ง พวกข้างบนข้างบน พูดไม่ออกเลย ถ้าเราเจออย่างนี้สองรอบติด เอ็งมันชั่วร้ายเกินไป ฉันจะใช้มินิแมปดูแล้วกันนะ หวังว่าข้างหน้าคงจะไม่มีอะไรให้ชน คนที่นั่งมันก็เห็นไว้ว่าข้างหน้าเราคือเราเรามองไม่เห็น ใช่ หนีแล้วเว้ย บาย โอ้ กราดมาแบบไม่ดูอะไรเลย คน จะยิงใครก็ยิงเข้าไปเลือกเข้า เลือกเข้า สู้เขายิงไปเลยเพื่อน เต็มที่ ปุโร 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 โอ้โห ยิงติดนู่นติดนี่ติดนั่น ติดตลอดกาลและตลอดไป โอ้โห ถามจริง เฮ้ย พอมีระเบิด ยิงได้อีกนัดอ่ะ ยิงใครอ่ะ อ๋อ ชนะเฉย ไม่ได้ยิงใครอะไรเขาเลย ยิงเพื่อนแล้วกัน โอ้โห กระสุนหมด ขึ้นมาอีกปิมหนึ่ง ใช่ อ่ะ ติดอันดับกับเขาด้วย บ้า น่า นี่ฉันได้ยศอะไรเงี้ยเหรอ อุ้ย ที่สองเลยเหรอ